สวัสดีครับอยู่กับรายการ Fix and ภูมินะครับ วันนี้นะครับเราจะมาแนะนำโรงเรียนผมกันนะครับ นี่นะครับนี่ก็เข้าไปที่โรงเรียนสามัคคีราชบำรุงใน Google นะครับ
เข้าไปเลยมันจะเป็นหน้าตา
นี่ครับ เข้ามาแล้วจะเป็นแบบนี้นะครับ
แล้วก็ให้เลื่อนลงแล้วก็กด
ก็นั่นนะครับเลื่อนลงแล้วก็กดเว็บไซต์โรงเรียนนะครับ นี่นะครับหน้าแรกก็จะเป็นแบบนี้นะครับ ผมจะรีวิวทุกขั้นตอนนะครับ นี่ที่ไม่ได้นี่ครับ จะบอกว่าที่ไม่ได้รีวิวของก็เพราะว่า มันพังอะครับ ของมัน กระจอกนะครับ ก็เป็นหน้าแรกเลยนะครับ ก็คือผมจะแนะนำครูนะครับ อันไหนว่า อันนี้น่าใช่ไหมฟิกออกก่อน อันนี้น่าใช่อ่ะอ้าวไม่ใช่ อันนี้แนะนำอันนี้ก่อนก็ได้นะครับ นี่นะครับเป็นพี่ประธานของปีที่แล้วนะครับ ซึ่งไม่อยู่แล้วเขาย้ายไป
พี่ตอง
ครับนะครับ เด็กหญิงอะไรเนี่ย ทันชนกอะไรเนี่ยฮะ
ทันชนกวัน
อยู่ป .6 นะครับ
ทันชนกจุลพันธ์ใช่ไหม
นั่นแหละน่าจะ
จุลภะ
ประมาณนั้นนะครับ คนที่สองนะครับก็เป็นประธานของโรงเรียนนะครับ ก็สังเกตได้ว่าอยู่ป .6 นะครับ ก็น่าจะออกไปแล้วเหมือนพี่ตองเลยครับ ก็ไม่รู้ชื่อเนาะก็สังเกตเหมือนกันนะครับป .6 ก็น่าจะออกไปแล้ว
ฝนตกนะฮะ
นี่ก็ออกไปแล้ว อย่าไปฟังเสียงมันเลยครับเพราะฝนตกแล้วนี่นะครับ นี่นะครับเป็น
ร้อนจังเลยลูก
นี่กี้เสียงแม่ฟิกนะครับ
น้องฟิกมียาสีฟันนะลูก
นี่นะครับเป็นโอเคนะครับ ก็มาต่อกันเลยเมื่อกี้ฟิกตั้งจิตอธิษฐานนี่นะครับ เห็นว่าพี่คนนี้ตั้งแต่ผมอยู่ป .2 นะครับ ก็ออกไปแล้ว พี่คนนี้ยังไม่ออกนะครับ ตอนนี้ก็ได้อยู่ป .6 เนาะแต่พิมพ์ชื่ออยู่ป .5 นี่ก็อยู่ป .6 นะครับ แต่พิมพ์ชื่ออยู่ป .5 แค่นั้นเองป .6 ครับป .6 นี่อยู่ป .5 แล้วนะครับ ชื่อพี่เฟรมลืมแนะนำชื่อ ก็ไม่รู้ชื่อนะครับ พี่พวกนี้ อ้าวฟิกอย่าลืมสิ นี่ครับก็อยู่ป .5 เหมือนกันนะครับ นี่ก็อยู่ป .5 นะครับ จบไปแล้วนะครับ โอ้ ยใกล้เกิน จบไปแล้วนะครับสำหรับการ รีวิวหน้าแรกนะครับ เป็น ฝ่ายบริหารและบุคลากร
มีหน้าไหนอะ
นี่นะครับมันตรงสีฟ้านี่เลย
เราขอบังคับด้วย
นะครับ ใครที่มองไม่ทันนะครับ
โอเค
ก็ไอ stop ได้เลยนะครับสำหรับวันนี้นะครับก็
นี่นะฮะ
ขอตัวลากันไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ